Toyobo.
สวัสดีครับ ผมนครครับ จากบริษัทโตโยโบประเทศไทย ผู้จัดจำหน่ายปั๊มน้ำฮิตาชิในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ วันนี้ผมจะมารีวิวครับผม ปั๊มน้ำฮิตาชิที่ใครๆต่างนิยามสั้นๆว่าน้ำแรงแข็งแกร่งทนทาน นี่เลยครับปั๊มน้ำฮิตาชิชนิดถังแรงดันสแตนเลสที่ผมจะมารีวิวให้ดูในวันนี้ ปั๊มน้ำฮิตาชิรุ่นถังสแตนเลสรุ่นนี้สามารถดูดจากบ่อน้ำที่ลึกได้ไม่เกิน 8 เมตร หรือดูดจากแท้งน้ำบนดิน และปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊มอัตโนมัติ สะดวกในการใช้งาน ติดตั้งได้หลายรูปแบบครับ โดยเราสามารถเลือกทางน้ำออกได้ถึง 3 ทิศทาง นี่เลยครับถังสแตนเลสแท้ที่เรานำเข้าจากญี่ปุ่น ด้วยความหนาที่เป็นพิเศษ บวกกับการขึ้นรูปแบบไร้รอยเชื่อมต่อทำให้เราลดปัญหาเรื่องการผุกร่อนรั่วซึมตามตะเข็บรอยตามมด ส่งผลให้อายุการงานยาวนาน ทนทานต่อการเป็นสนิม ฝาครอบเป็นวัสดุ PPV0 ป้องกันไฟลุกลามได้เป็นอย่างดี ทีนี้เรามาต่อด้วยระบบโครงสร้างภายในนะครับ ซึ่งการออกแบบของเราจะเปลี่ยนระบบใบพัด ด้วยวัสดุที่เป็นทองแดงผสมทองเหลืองชนิดพิเศษ จึงทำให้มีคุณสมบัติทนต่อการกัดกร่อนของน้ำได้ดี ในขณะที่เราใช้กับพวกสภาพน้ำแย่ๆ เช่นหินปูนตะกอนตะการหรือน้ำบ่อน้ำบาดาล ตัวใบพัดตัวนี้จะใช้งานได้ทนกว่า บวกกับการออกแบบใบพัดมาใหม่แบบพีระมิดทำให้ ได้ปริมาณน้ำที่สูงขึ้นในขณะกำลังวัตต์เท่าเดิม ด้วยโครงสร้างมอเตอร์ที่เป็นเหล็กบวกกับแกนมอเตอร์ที่มีขนาดถึง 12 มิล ส่งผลให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แข็งแรงทนทาน รองรับการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดี ชุดพัดลมระบายอากาศช่วยระบายความร้อนจากตัวเครื่องทำให้มอเตอร์มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ด้านความปลอดภัยคุณสามารถวางใจได้ ปั๊มน้ำฮิตาชิชนิดถังแรงดันสแตนเลสมีตัวตรวจวัดอุณหภูมิ Water Temp Relay ตัดอุณหภูมิความร้อนที่ 56 องศา บริเวณหัวเรือนปั๊ม และ Thermal Relay ตัดอุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ 160 องศาในขดลวด ตัดการทำงานเมื่อเครื่องร้อน ป้องกันไม่ให้อะไหล่ชิ้นส่วนอื่นๆ เสียหายจากความร้อนอย่างทันท่วงที ปั๊มน้ำฮิตาชิ เราได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมมอก.และได้รับมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 3 ดาว ด้วยความมั่นใจในคุณภาพของมอเตอร์ เราเลยกล้ารับประกันมอเตอร์ให้คุณถึง 10 ปีเต็ม โดยบริษัทโตโยโบประเทศไทย ผู้จัดจำหน่ายปั๊มน้ำฮิตาชิอย่างเป็นทางการ ท่านสามารถเลือกซื้อสินค้าปั๊มน้ำฮิตาชิได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าชั้นนำโฮมโปรไทยวัสดุ เมกะโฮม บ้านแอบบิยอน โกลบอลเฮาส์ บุญถาวร และร้านจำหน่ายใกล้บ้านทั่วประเทศ หรือถ้าต้องการปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปั๊มน้ำฮิตาชิ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือโทร 02-7663942-48 กด 2 หรือช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage Toyobo Thailand และ YouTube ช่อง Toyobo Thailand Official ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Toyobo.